สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาแก้ไขเจ้ามิราจนะครับ เจ้ามิราจคันนี้ครับ ก็ อยู่กับผมมาสามปีแล้วครับ และทีนี้ปัญหาที่เจอนะ ปัญหาที่เจอ ล่าสุดนี่ เพราะว่ามีเสียงดังจาก ใต้ล่างนะครับ เวลาวิ่ง เวลาตกหลุม เวลาเลี้ยวอะไรพวกนี้นะ แต่ก็ไม่มั่นใจนะว่าดังมาจากจุดไหนนะ เดี๋ยวจะยกรถลอยแล้วก็เช็คนะครับ ยกรถลอยแล้วก็เช็ค ช่วงล่างก่อนนะครับ แล้วก็ วันนี้มันครบรอบ service พอดีครับ น้ำมันเกียร์กับน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ น้ำมันเกียร์เราก็ใช้เป็น ซี วี ที ของ ศูนย์นั่นเองนะครับ เป็นของมิราจแอททานั่นแหละนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอนะครับ แนวทางวิธีป้องกันเลย เจ้า มิราจแอททาหรือ มิตซูของเพื่อนๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะ เวลาจอดเวลาใช้รีโมทใช่ไหม กระจกมันจะปิด auto ตลอดทุกครั้ง ปิดเปิดเองเวลา กดล็อกรีโมทอะไรพวกนี้นะ แล้วเฟืองมันจะพัง พังแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆจะพังเมื่อไหร่ พังตอนไหน แต่บอกได้เลยว่าพังแน่ๆ แล้วแนวทางก็คือ มันมีสองแนวทาง ถ้าเกิดฟังพังแค่เฟืองเราก็เปลี่ยนเฟืองได้นะ แต่ส่วนใหญ่ มันต้องเปลี่ยนทั้งชุด เพราะว่า เปลี่ยนเฟืองใหม่แล้วก็จริง แต่ร่องของเฟืองข้างในนะครับ ชุด แกนต่างๆ มันสึก มันทำให้เยื้องศูนย์กัน พอเปลี่ยนเฟืองไปใหม่แล้ว แกนมันหลวมอยู่แล้ว มันก็หนีศูนย์ทำให้ กระจกไม่ทำงานนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมได้ซ่อมเปลี่ยนเฟืองไปแล้ว หนึ่งครั้ง ก็ไม่หายนะ อืม ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งบานนะ พันกว่าบาท พันห้า พันหก อะไรพวกนี้แหละ ไม่แน่ใจประมาณนั้น แต่ถ้าไม่อยากเปลี่ยนก็ เปิดแบบนี้ไว้เลยก็ได้ ไม่ต้อง ปิด เพราะว่าปิดแล้วมันปิดได้บางทีมันก็จะอ้าออกไม่ได้นั่นเองนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ถ้าไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากเสียตังค์เวลาล็อกรถนะครับ ให้ ทำการ ล็อกจุดนี้นะครับนะ แก้ไข เวลาลงรถนะครับ ไม่ต้องใช้รีโมทนะ มีสองแบบ แบบที่หนึ่ง เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวกับเพื่อนๆไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ให้คนขับนะครับ ปิดแบบนี้นะ แล้วปิดไป ล็อกเอง ทุกบานนะครับ แต่ย้ำนิดหนึ่ง อย่าลืมกุญแจไว้ในรถนะจ๊ะ ถอดกุญแจออกมาให้อยู่กับมือก่อน เสร็จแล้ว ล็อกด้วยฝั่งคนขับ กระจกจะไม่ปิด แต่เวลากลับมาจากทำธุระให้กดปลดล็อกด้วยรีโมทได้เลย นะครับ เห็นไหม แต่ถ้าเรากดกับกระจก ไอ้กระจกกับรีโมท ปิดล็อกกับรีโมท กระจกจะปิดทุกครั้ง นั่นหมายความว่ากระจกเราปิดแล้วจะอ้าไม่ออก เราต้องใช้มือดันออกมา ใครเคยเจอปัญหานี้บ้างไหมครับ อีกอย่างหนึ่ง ลงรถมาทุกคนเสร็จปุ๊บ นะครับให้ล็อกกับกุญแจ แบบนี้ อ่ะ ทุกบานก็จะ ไม่เปิดเหมือนกันนะครับ นะเพราะถ้าล็อกเดี๋ยวดูนะข้างนี้จะมีปัญหาเพราะถ้าล็อกรถลงปั๊บปิดปั๊บล็อกรถปั๊บ ฝั่งโน้นจะปิดครับ ฝั่งนี้ตอนปิดไม่มีปัญหาแต่จะมีปัญหาตอนเปิดนะลองดู มันจะเปิดไม่สุดในทั้งๆที่ข้างนู้นเปิดสุดเราก็จะต้อง ใช้มือช่วยมันนะครับถ้าช่วยแบบนี้อาจจะหักได้ต้องช่วยในขณะที่ มันกำลังทำงานนั่นเองนะครับเอาใหม่ แล้วก็ปลดอันล็อก แล้วต้องช่วยมัน โอเค ถ้าเพื่อนๆเกิดปัญหากระจกพับด้านข้างมีปัญหานะครับแก้ปัญหาอย่างนี้นะ เวลาล็อกไม่จำเป็นต้องล็อกรถด้วยรีโมทนะครับล็อกด้วย ภายในหรือภายนอกนะครับ ไม่อยากเสียตังค์นะถ้าอยากให้เหมือนเดิมให้ล็อกได้เหมือนเดิมปลดล็อกได้เหมือนเดิม พันกว่าบาทนะครับ โอเค เดี๋ยวจะ เข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้จะทำอะไรจะทำเช็คช่วงล่างนะครับเช็คว่า ลูกหมากตัวไหนมันหลวมกันแน่นะครับลูกหมากตัวไหนมันหลวมกันแน่ ระหว่าง เจ้าลูกหมากคันชักคันส่งหรือเจ้าลูกหมากปีกนกบนล่างนะต้องเช็คดูเพราะว่า เวลาวิ่งก็มีเสียงดังนะครับโอเคไป อ่ะทีนี้มาดูวิธีเช็คคร่าวๆระหว่าง ว่า ล้อซ้ายล้อขวาเนี่ย ลูกหมากตัวไหนมันจะหลวมนะ เช็คแบบนี้นะครับ เป็นการเช็ค ลูกหมากคันชักคันส่งหรือลูกหมากแหลกนั่นเองนะฮะ เขย่า ถ้าไม่มีเสียงอะไรยังแน่นอยู่ครับ บนล่างครับนี่คือลูกหมากปีกนกนะ คร่าวๆเขย่าเหมือนกัน ถ้าแน่นก็คือแน่นนะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่ง ฝั่งซ้ายนะ อ่ะ ได้ยินเสียงไหมครับ อาจจะไม่ได้ยินนะอ่ะลองดู ประมาณนี้นะครับผมเขย่า นี่นะครับ จะสะท้านมือเลยนะครับนี่แสดงว่า ลูกหมากแหลกนะครับนะยาวๆอยู่ด้านในเดี๋ยวผมจะแกะล้อแล้วส่องให้ดูนะครับนี่ครับมันจะดังเนี่ย โอเคประมาณนี้ฮะ นี่ครับโฉมหน้าเจ้า ลูกหมากแหลกนะครับ มันส่งตรงมาจากแหลกพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ส่วนเจ้าลูกหมากของมันอยู่ในนี้นะครับเป็นก้อนกลมๆนะครับนี่เป็นแขนของมันนะครับมาเชื่อมต่อกับ ลูกหมากคันชักนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่หลวมนะครับแน่นเติบนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ คิดว่างบถึง ก็สามารถเปลี่ยนไปได้ครับหรือบางคนเปลี่ยนเฉพาะจุดที่ เราเครียดมันดังก็ได้ครับแล้วแต่จะเปลี่ยนที่เป็นลูกหมากทั้งหมดทั้งคันก็ได้ครับ แล้วแต่งบนะครับ ก็วันนี้ผมจะเปลี่ยนเฉพาะ ลูกหมากแหลกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเกิดเสียงดังอยู่ฝั่งเดียวนะครับรวมอยู่ข้างเดียว
เอาสีอะไรยัง
แกะมาแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับคอครับ ก็ขอมันพับ
เอา เอ บี เอส หรือเอาแบบธรรมดา
แล้วก็ก็ จะถอดออกนะครับ โดยใช้เครื่องมือพิเศษนะ
อ๋อ
เครื่องมือพิเศษไว้สำหรับถอดเจ้าลูกหมาก
ต่อเขา
คันชักตัวนี้นะใส่เข้าไปแล้วก็บิดนะ
ราคาแบบมือสองเดือนประมาณหกหมื่นหกหมื่นห้านี่นะ
ทำให้ดู
ได้ได้ ฮะ เอ้ได้ได้เดี๋ยวหา
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงเปลี่ยนนะอาการมันเป็นยังไง อาการของมันก็คือเวลาขับนะครับตกหลุมนะครับจะมีเสียงดังนะครับแล้วก็ เวลายกรถลอยแล้วขยับล้อนะครับขยับล้อซ้ายขวานะครับก็จะมีระยะรุนนะครับก็แก๊กก็แก๊กแต่ว่าพอเราถอดออกมาจากรถแล้วเนี่ย เราจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับไม่รู้สึกไม่ดังนะ ไม่ดังนะพอแรงดึงเราไม่พอนะครับอีกอย่างนึงที่ว่าสังเกตได้ว่าหลวมก็คือปล่อยมือแล้วมันตกนะครับ นะครับ สามารถโยกได้อิสระ ซ้ายขวาบนล่างนะ ของใหม่เนี่ยจะโยกแทบไม่ไปเลยนะ นะครับถ้าหลวมกว่านี้ก็หมายความว่าเขย่าแล้วคลอนนะแต่ตอนนี้ ยังหลวมไม่มากอาการเพิ่งเริ่มนะครับ เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับนี่ หมุนได้รอบทิศทางนะครับ หมุนได้รอบ นะครับอาการของลูกหมาก แรกนั่นเองนะครับลูกครับก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับก็ เสียง ที่รบกวนก็หายไปนะครับลูกหมาก แหลกหลวมนั่นเองนะฮะก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูของเก่าว่าหน้าตาเป็นไงแล้วที่ถอดมา